สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องทางช่องบุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ บอกได้เลยว่าคลิปนี้นะคะ สิ้นสุดการรอคอยนะคะ มาแล้วคุณพ่อคุณแม่ แนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีในส่วนเลขเทวดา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 งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดมาแล้วเซียนส่องได้มาฝากแล้วนะคะ เอฟ ซี ตามกันเข้ามาหลาย หลังจากงวดที่ผ่านมาค่ะเนาะโอ้ยเข้าสามหกตรงๆสามหกเต็มๆนะคะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจกันแล้วนะคะผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆคลิปเด็ดๆนะคะที่ทางเซียนส่องนำมาฝากมาตอนในแต่ละมื้อเนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้นะคะพอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจะปล่อยที่ดีที่เด็ดอีหยังมาฝากไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะกลับมาพบมาพอกับเซียนส่องเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะเซียนส่องได้ลงแนวทางเนาะโค้งสุดท้ายนะคะที่ดีที่เด็ดนะคะเอ่อปูหกหนึ่งแปดนะคะปูซุ่มเงียบค่ะนะเออเพิ่นมีที่เด็ดโค้งสุดท้ายในส่วนรัฐบาลไทยมาฝากนะคะเซียนส่องก็ได้โทรสัมภาษณ์ปูนะคะและก็ลงแนวทางไปแล้ว เว้าถึงปูซุ่มเงียบนี่กะงวดนี้ก็มั่นใจแห้งคือกันคุณพ่อคุณแม่เหตุการณ์อีหยังหลายๆอย่างนะคะบังเอิญตรงกันเนาะจังใดกับฝากให้ เอฟ ซี นะคะเขาไปเบิ่งเขาไปฟังนะคะบทสัมภาษณ์ของปูเอาแล้วกันนะคะไปจับทางไปเบิ่งนะคะไปฟังเบิ่งว่าปูจะเว้าแบบใดนะคะให้เน้นนักโตใดเนาะส่วนคลิปนี้นะคะเป็นที่ดีที่เด็ดที่บอกได้เลยว่างวดนี้นะคะ ท่อเขามานี่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการถามเรื่องแนวทางเนาะที่บ่เกี่ยวกับสั่งครีมหั้นนะเออ ตามไปยังได้ไปมาไปลูกนะสำหรับแนวทางเลขเทวดาว่าสั่น เป็นยังเพิ่นคือตามคักแทนะบอกคุณพ่อคุณแม่ของงวดที่ผ่านมานะคะเอ่อผู้ใหญ่ใจดีเนาะแนวทางของเลขเทวดานี่นะ นี่ เข้าไปที่สามหกตรงๆบ่ต้องกลับเลยนะคะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะก็คือพ่อเพิ่นเนาะฟันบนสองหางนะคะฟันล่างสองหางแต่บัดนี้โตล่างมันไปขึ้นบนคุณพ่อคุณแม่แต่เซียนส่องเบิ่งแล้วนะคะคิดว่า เอฟ ซี นะคะน่าจะจับทางถึกแล้วล่ะเออ เป็นยังติบอกเออพ่อให้ตัวเลขมานี่คุณพ่อคุณแม่นะคะให้เลขจับคู่นี่ถ้าสินับรวมเนาะบ่แยกเป็นบนเป็นล่างนี่ก็คือมีแค่สี่หางเท่านั้นถ้าผู้ใดเบิ่งเป็นนะคะจับทางถึกเนาะพ่อให้บนกระจริงให้ล่างกระจริงนะคะติดไว้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างบ่เสียหายบ่หลายโตเลยนะคะตัวเลขที่พ่อให้มานี่น่าสนใจเว้าถึงนะคะแนวทางของเลขเทวดานี่ตั้งแต่เซียนส่องนำเสนอมานี่ ยังบ่ทันได้หลุดจากงวดเลยดีคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าพ่อเพิ่นจะนี่ละเออ บางเทื่อมันก็สิเข้าในส่วนเลขสามโตแน่นะคะ บางเทื่อบอกบนไปล่างบอกล่างไปบนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ งวดนี้จับตามองให้ดีๆ พ่อเพิ่นสิเน้นบนหรือเน้นล่างก็สร้างเนาะคุณพ่อคุณแม่ แต่ว่าเฮาเบิ่งฮู้แล้วที่บาทที่นี่ว่าสิจับทางจังใดเพราะว่าเลขจับคู่มีแค่สี่หางคือเก่าคือเก่าเหมือนเดิมเลยนะคะ คือทุกๆงวดที่พ่อปล่อยมาเลยนะคะโตเลขกับโอ้ยงวดนี้บอกเลยว่าพ่อปล่อยแนวทางมาเว้ากันบ่โดนแต่ว่าพ่อบอกเลยว่า งวดนี้จังได้กระแตก แตกอีกแน่นอนนะคะ เป็นแตกตัวที่พ่อว่องกลมไว้ให้พ่อพุ่นน่ะ เพิ่นเน้นมาป่านนั่นผู้นี้คุณพ่อคุณแม่ความมั่นใจนี่อย่าว่าล้านเปอร์เซ็นต์เถาะเกินนั่นหะนะเออ เอาอีหยังมาเทียบกับบ่ได้หะนะเอาก่อนสิไปเบิ่งแนวทางเนาะเจ๊ซองขออ่าแจ้งนะคะโปรโมชั่นนะคะสำหรับครีมหน้าใสเนาะสำหรับผู้ใดนะคะที่อยากสวยอยากใสนะคะ อยากฝ้าหายอยากกะหายนะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ผิวหนามองคล้ำนะคะ หนาเหี่ยวหนาแห้งนะคะ หนาบ่มีความชุ่มชื่นนะคะ โตนี่ซอยได้เลยคุณพ่อคุณแม่ถ้าแค่กลางคืนอย่างเดียวบ่ยุ่งยากนะคะ ตอนนี้เนาะเซียนส่องนะคะได้ขอนะคะอ่าสบู่นะคะ ที่มีโปรแถมสบู่ค่ะนะได้ขอทางแบรนด์เพิ่นไปว่าขอแน่เพราะว่า เอฟ ซี นะคะ หรือว่าลูกค้าบางท่านมาบ่ทันมันเบิดนะนะขอให้อีกแน่จักหน่อยได้บ่นะคะก็เลยเพิ่นก็เลยให้มาคุณพ่อคุณแม่เอาให้มาแถมนะคะ ยี่สิบ ชุดเท่านั้น ยี่สิบ ชุดสุดท้ายนะคะ ที่จะได้แถมสำหรับสบู่เนาะเพราะว่าเพิ่นว่ากำลังสิมีแพ็กเกจแล้วนะคะ ต่อไปสิแถมบ่ได้แล้วเด้อนะคะ ถ้ามีแพ็กเกจมันก็มีต้นทุนหลายขึ้นนะคะ อันนี้เอามาให้ เอฟ ซี นะคะ หรือว่าให้ลูกค้านะคะ เอาไปทดลองนะคะ ใส่แบบฟรีๆก่อนถือว่าเป็นของสมนาคุณนะคะ บอกเลยว่าอ่าสบู่นะคะ สบู่ ใส่ดีใส่คู่กันนี่ดีมากๆ คุณพ่อคุณแม่เป็นยังติบอกล้างหน้าเกี้ยงเกี้ยงบัดนี้ท่าหน้าเฮาเกี้ยงเก่าบัดนี้ล้างหน้าสะอาดแล้วบัดนี้ ผิวหน้านะคะ พร้อมจะบำรุงค่ะนะเออ มันพร้อมจะกับการบำรุงบำรุงเออว่าสิเว้าผิดเว้าถูกบัดนี้ ล้างหน้าสะอาดแล้วทาครีมตัวนี้เข้าไปแห้งเพิ่มแห้งเสริมกันนะคะงามไวขึ้นเห็นผลชัดเจนขึ้นนะคะเซียนส่องขออนุญาตให้เฉพาะคนที่สั่งอย่างหน่อยสองกระปุกขึ้นไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะใครที่มียอดสั่งซื้อนะคะสองกระปุกขึ้นไปนะคะ ภายในนี่ละยี่สิบเซตนี่ละเออยี่สิบท่านที่จะได้ไปนี่ละจะแถมสบู่ไปให้นะคะ โอเคเนาะผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี่ละศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะ เป็นเบอร์โทรพร้อมแล้วก็เบอร์ add ไลน์พร้อมตอนนี้เอามาแถมให้นะคะ เหลือแค่ ยี่สิบ ชุดสุดท้ายนะคะ ฝากแจ้งประชาสัมพันธ์น้ำแน่เนาะหนาวบาทที่นี่ เบิง แนวทางกันต่ออย่าเว้าขายของหลายเพิ่นสิให้เอาเออผู้เพิ่นจอบให้เพิ่นให้มาแล้วล่ะบัดนี้คอมเมนต์ให้เฮาแล้วบัดนี้ลบคอมเมนต์บ่เป็นนี่บัดนี้เออค้างไว้จังซั่นล่ะเออมาให้เฮาไว้ก่อนบ่เป็นหยังนะคะขอแค่เพิ่นบ่ให้รุนแรงเกินไปแล้วก็เบิ่งคลิปเฮาตั้งแต่ต้นจนจบก็โอเคแล้วล่ะเนาะ <laughs> สำหรับแนวทางเลขเทวดานะคะประจำงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ พอเพิ่นก็แยกเป็นบนเป็นล่างมาให้คือเก่านี่ละคุณพ่อคุณแม่แต่หละลองพิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับชุดบนนะคะเลขสามโตสองหางก็คือ ห้าเจ็ดสอง แล้วก็ห้าห้าสองค่ะ ห้าเจ็ดสองกับห้าห้าสองว่าสั่น เน้นนักไปที่ห้าเจ็ดสองนะคะในส่วนเลขสามตัวเนาะ บาทที่นี้ชุดสองตัวบนสองหางแขนแขนคือเก่า พอเพิ่นให้มากก็คือเจ็ดสองกับห้าสองคุณพ่อคุณแม่ วงกลมเน้นนักไปที่เจ็ดสองนะคะบนนี่สิเน้นก็คือเน้นไปที่เจ็ดสองละเออ บาทที่นี้นะคะเลขล่างเนาะจับคู่มาให้เลย สองหางแขนแขนคือเก่าเหมือนเดิมนะคะจับมาเลขล่างก็คือสองห้าแล้วก็สองหกค่ะ เป็นจังไดบาทที่นี่มีทอนี่ละแค้นคักแค้นแน่นะคะหมกหวกยังไม่ปานนะคะหมกหวกใส่หัวปียังบ่แขนปานนี้นะคะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะมักตัวใดก็ลองเลือกเบิ่งชอบกระจัดคัดกระพานคือเก่านี่ละเออ นี่ เดี๋ยวสิมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่แคปหน้าจอแล้วอย่าฟ้าวกดออกกดหนี้พอเพิ่นมีคำฝากมาบอกอยู่นะคะเอาแคปหน้าจอเนาะสำหรับผู้ใดที่สะดวกแคปหน้าจอนะคะเอาเดี๋ยวเส้นซองทวนอีกรอบนึงละกันนะคะเพื่อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นหรือสายตาบ่ดีนะคะอาจจะฟังเมื่อกี้เส้นซองอ่านให้ฟังเมื่อกี้อาจจะฟังบ่ทันนะคะ สามตัวสองหางในงวดนี้ก็คือห้าเจ็ดสองแล้วก็ห้าห้าสองนะคะพอขีดเส้นใต้เน้นนักไปที่หาเจ็ดสองในส่วนเลขสามตัวเนาะ สองตัวบนสองหางด้วยกันนะคะก็คือเจ็ดสองและก็หาสองนะคะวงกลมเน้นนักไปที่เจ็ดสองนะคะส่วนเลขล่างนะคะจับคู่มาให้แค่สองหางอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ จับมาให้ก็คือสองหากับสองหกคุณพ่อคุณแม่พอเพิ่นเน้นนักไปที่สองหาเนาะนี่ละ บาทที่นี่คำที่พ่อฝากมาหันบอก พ่อบอกว่า เลขงวดนี้นะคะมั่นใจแล้วยังบ่พอพร้อมเน้นย้ำฝากไปบอก เอฟ ซี เลยนะคะว่า สองมาแรงมาก คิดว่าบนหนีสองนะคะสำหรับรัฐบาลไทยหนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ คิดว่าจังได้นะคะ เลขในงวดนี้ไม่หนีสองบ่หนีสองแค่นั้นยังบ่พอคุณพ่อคุณแม่ บอกว่าถ้าสองสิมานี่ ไม่หนีสองห้าสองหกสองเจ็ดเด็ดขาดว่าสั่น ปานนั่นผู้นี้ งวดนี้บ่ได้เว้าถึงนะคะเพราะ ถ้าพ่ออนุญาตให้ได้ฟังเสียงนี่คือ เอฟ ซี สิฮู้เลยว่าว้าดมันปานนั่นเลยบ่มันคักปานนั่นเลยบ่หยังสินะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นบ่ได้อนุญาตให้เฮาสัมภาษณ์เนาะพ่อบอกว่าเอาแค่ตัวเลขไปกับพ่อว่าแต่ถือว่าจะพากันมีโชคมีหมานนะคะพ่อแบบที่จริงพ่อเพิ่นเว้าภาษากลางเด้อแต่ว่าเซียนส่องอ่าบ่ค่อยถนัดกลางแล้วนะคะ ไม่ได้ไปอยู่ไทยโดนแล้วนะคะ ก็เลยกลัวตกคันแทนานะคะ เว้าไปพูดไปนะคะ อาจจะ ปล่อยลอยไปเลยนะคะ มาทางอีสานมันสิตลกเกินไปหนนะเซียนส่องก็เลยเว้าอ่าถ่ายทอดให้ เอฟ ซี ฟังเป็นภาษาอีสานเนาะพ่อบอกว่าสองมาแรงแห้งนะคะ ในช่วงนี้บ่แม่นในช่วงนี้ในงวดนี้นะคะ แล้วก็มาแห้งที่สุดนี่ก็คือสองห้าสองหกสองเจ็ดจะบ่หลุดสองสามโตนี้ไปนะคะสองสามโตนี้ไปแปลว่าหยังจ๊ะ <laughs> หมายถึงว่าสามคู่นี้เออถ้าติดซองนี่สิบ่หลุดจากสามคู่นี้นะคะก็คือสองห้าสองหกสองเจ็ดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะโอ้เมื่อนี้เส้นสองโมงไปก็งงเจ้าของไปขอโทษขออภัยหลายๆนะคะอ้าวเมื่อนี้นะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนี่เส้นซองขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะคะอย่าฝ่าวนี้ไปไซเดอร์คุณพ่อคุณแม่อันนี้ว่าที่เด็ดแล้วนะคะบอกเลยว่างวดนี้มีแต่ที่เด็ดนะคะเอามาให้เซียนส่องได้นำเสนอนะคะมีเลขลึกลับนะคะคุณพ่อคุณแม่อ่ามีปูท่านหนึ่งนะคะเพิ่นอยากปล่อยแนวทางเป็นแนวทางเลขสามโตตรงๆนะคะเป็นแนวทางที่ปูไปนั่งเอาอยู่ในถ้ำเออบอกเลยว่าเขามาแล้วสามงวดติดๆนะคะเป็นเลขสามโตตรงป้าน่าสนใจมากๆนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะพาไปสัมภาษณ์ปูว่างวดนี้นี่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเนี่ยปูจะได้แนวทางอีหยังสิได้โตดีโตเด็ดอีหยังมาฝากมาตอนเฮาจังใดห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะเอาคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวจังใดเฮาค่อยพอกันคลิปถัดไปจ้าขอบคุณค่ะ